รู้อีกแล้ว
โอ้วานนี่ รอบนี้ในไหล อื้อโอ้มันยังสิออกอยู่
เก่งเส้นนมสมสุดยอดที่กัน
ยกแหขึ้นตบพวกลงบ้านบ่ถือ
อืมเดี๋ยวนะ ป่ามันห่องกัน ลูกปลาผัดปลา ว่าแหขาดคือทรง
ว่า
อืม โง่นี่ป่าเอียงโอ้ป่านี่เอาเอาคือเก่า
กระทุน่า หวานปากไว้
อืมเอาเบิดนั่นแหละ
ไหมทุกไพ่เด้อ ให้ไหมทุกไพ่เด้อ
ไม่หรอก
เฮ้ย ได้หลายอยู่ตัวนี่แม่
ต้องมัดหัวมันละ
ทุ่งไผ่ก็บ่ย่านก็ย่านแว่นตาไว้
อืม
เฮ้ยนั่นตา
โอ้
จำคนตาบอดไปด้วยกันไหมแว่นตา
เนี่ยบ้านนี่
ตักกลางไหนเนาะตัก <laughs> ไปฮอดพุ่นละเต็ม
นอน
หมานอยู่
งวดเลย
อ้าวบุตรกำลังนี่ยางน้ำแหอยู่บน
ไปเนี่ยอนุญาตว่าไปเฮ็ดงานนำอื่น
เซียนแห
นอนสบาย
นอนสว่างเลยนอนมืน
ถือว่า ฮะถือว่า ถือก็ถือกันปอหยาว่ากัน มันก็หมดแล้ว
<laughs>
จะใช่ก็กูของใหม่อยู่ เอาอยู่ที่กัน วันนี้หาความนี้
แหขาดว่าแหไก่ <laughs> ถือคนหาย
วันยังได้เยอะ
เนอะ
ตา
นะ
มัน
มัดมันบ่
มัดมัน
ในฮอดมัดบาดเดียว
ครั้งยังไง
โอ้หลายแล้วห้อง
นี่ไหม
โค หลายอยู่หลายอยู่
โลละ
ฮะ
ปลาเป็นโลไฟ
ประมาณ น้ำหนัก ประมาณสามโล กว่าๆนี่แหละ
ข้าวสวยเจ้าแล้ว เรามาเราหลัง
เหมือนลอยบกสูงเลย ป่าบ่สู้น้ำกัน
อู้เร็วปานนั้นสิบ่ย่างบ่ทันมึงเหรอ
<laughs> เร็วคักเด้ ไปแล้วพุ่น <laughs> แล่นน้ำแหแล้วมัน หนังไฟจี้ป่า โอ้ทางนี้ดังไฟจี้ป่าแล้วมัน ดังไฟจี้ป่า แล่นน้ำเร็วๆยังบ่บ่ทันอยู่ดิ
ยังเป็นลูกเบาอยู่
ลูกเบาลูกแหมันหน่อย เอาแหผมมานี่วานสองบาทปวดแขน
เศร้าเลยติ
เอาอีหลี เดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่งเดี๋ยวมื้ออื่นนี่จะไปเอา
เรื่องมันสิขึ้นนี้บ่แล้วปลาเอามาไว้โลด
บ่ เอามาไว้นะ มันย่ำสิเมื่อวานมันจัง
ปลาขึ้นก็มาพร้อมตัก
เอามาโลด ปลาขึ้น ลูกลูกโอ้ยลูกแหลูกเส้นใหญ่ลูก <laughs>
หาพื้นใหญ่ๆมาไปทบ้าน
นี่ละพื้นซ้ำกันนี่แหละแต่มันเป็นแหไอ้แบบไปหูดได้เหรอ
ว่ายามมันขึ้นคักๆสู่แหหน่อยเขาเจ้าบ่ได้เด้อเนาะ
เออเป็นไง
บ้านดูนี่แล้วอาศัยเอาดูนี่แล้วแหหน่อย
เอาขึ้นง่าย
เออ
แต่แหน้อยผมก็มีอยู่
แม่น
หกศอก
หกดอกกับกันหน่อยบ่บาดนี่
น้อยๆนึง
ถือกบท่านแล้วหกศอก
สิบศอกมันผัดขาดมุนอับยับไปแล้วตัวนั้นบ้านดีนะแหตาสองเส้นหนึ่ง
เห็นที่หยาเนาะอันน้อยเนาะ บกปั๊บบกปั๊บเออ
อืม
นี่
เนี่ยคือกบหกดอก เนี่ยคือเห็นสองสามตัวคือเห็นตัวเดียวบัดนี้
นี่ นี่พูดพูดพูด
เดี๋ยว
มาเกียดเลยอันเดียวกัน
กดหัวยาก่อน
เต็มปากเลย
ดู
คุณแล้ว
กดหัวยาก่อน
น้ำห้วยซ้ำไป
นี่ครับตัวเก้ครับเต็มหน้ากล้องเลย
มาใส่แบบนี้
เห็นบ่พี่น้องที่
<laughs> เออก็เห็นว่า
ตาน้ำแดงกินฮอดกระซิว
ถึงว่าบางหันเลย ที่อ้าวตัวนี้
อืม
แต่แหกียังลอย
ตกมาแล้วนี่หัวกำก็ยังนำออกว่าสั่นคนออกวัน
ดีตัวนี้
อืมนี่ปาดไข่เต็มท้องนี่มันธรรมดาเลย
น้ำจำหน่อย เออไปจำหน่อย
เลี้ยงไว้แล้วกัน
เอาไปเลี้ยงไว้
อย่างไรนี่
ไปจำหน่อย
อืม
กินหนานอย่างเงี้ยหน่อย
อืม เดี๋ยวมันก็ไง เลี้ยงไว้รถ เลี้ยงไว้ในท้องนี่นะบ่ได้
เลี้ยงใส่เลี้ยงใส่น้ำมันหมู
เลี้ยงใส่น้ำมันหมู มันก็สิกรอบๆจักหน่อย
เมื่อเลย ต้องอยากไปก้อนนี้ไม่ใช่
ได้ปลาหลายๆแล้วคิดยากที่บัดนี้ เด้
นี่ให้ไปนั่นไว้นั่น
เอาแหเอาหยังใส่กะละมังแล้วก็ ขี้กะละอันโน่มกะละมังร้อยลัดไปนี่
<laughs>
ต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงไปนี่
อืมคัก ก็ยังแล้ว
มีเจ้าเมื่อนี่แล้ว
ขวดมาให้ไว้
มีเจ้ามีเจ้าเมื่อนี่แล้วมันจะลอยขึ้นน้ำกลน
มันเด็กขวดนึงของไปแต่นั้นอยู่ในเหงาใหม่
แต่ว่าสีน้ำมันสีคุณอยู่เด้ กินเนาะ
ฮะ